วันนี้ก็มีการไปขอบคุณประชาชนในพื้นที่นะครับ อย่างคุณไสว ผู้สมัครสสของภูมิใจไทย
อ๋อ
จริงๆได้คะแนนเพิ่มนะ
ได้เพิ่ม
แต่ กล้าทำเนี่ยมาแรงจัดนะฮะ
กล้าทำมากกว่า
ทะลุทะลวงฮะ
ค่ะ
ทะลุทะลวงไป 30,000 กว่านะ
อืม
ชนะกระจุยเลยฮะ
ค่ะ
แล้วคุณพิพัฒน์รัชกิจประการวันนี้ก็ให้สัมภาษณ์ การเลือกตั้งใหญ่เนี่ยนะจะมีผลกระทบไหมเมื่อรูปการเลือกตั้งซ่อมออกมาแบบนี้
ค่ะ
นะเดี๋ยวลองฟังจาก
จะต้องเปลี่ยน
หัวหน้าทีมภาคใต้ของ ภูมิใจไทย
ถ้าหากว่าเป็นการเลือกตั้ง ใหญ่มันบริบทมันก็คงอาจจะต้องเปลี่ยนไปนะครับหลายๆพรรคก็คงจะมีการปรับเปลี่ยนท่าทีแต่ก็ยอมรับความเป็นจริงว่า เราคือผู้แพ้
ไม่ได้ชะล่าใจ
เราคิดว่าเราทำงานเต็มที่แล้วนะครับเพราะคราวที่แล้วเราได้ 23,000 กว่าคะแนนคราวนี้เราก็ได้ 28,000 กว่าก็ถือว่าสิ่งที่เราทำสสที่อยู่ในพื้นที่ ก็ถือว่ายังครองใจ ชาวบ้านในพื้นที่เขต8ได้แต่ในส่วนที่2อำเภอที่เราแพ้เราก็คงจะต้องไปทำการบ้านใหม่ ก็คืออำเภอพิปูนกับอำเภอฉวางว่าเราทำไมถึงแพ้เยอะขนาดนั้น
สมัครในส่วนของประชาธิปัตย์บอกว่ามีการซื้อเสียงกันมีอะไรตรงนี้มีไหมใน
อันนี้ต้องขอให้เป็นหน้าที่ของกกต.ดีกว่านะครับ
ก็ต้องไปทบทวนตัวเองและพยายามต่อไปเราได้คะแนนเพิ่มนะแต่ว่าทำดียังไม่พอ นักข่าวถามตอนท้ายว่า มีผู้สมัครพรรคหนึ่งบอกว่ามี2พรรคซื้อเสียงในพื้นที่ คุณแวบก็บอกว่าให้กกต.ทำหน้าที่
ค่ะ
หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็สัมภาษณ์คล้ายกันฮะแสดงความยินดีกับผู้ชนะ แล้วก็บอกว่าคะแนนก็ได้เพิ่มขึ้นมานะดีกว่าเดิมนะแต่ยังดีไม่พอ ก็ยังมีเวลาต้องอาสาตัวให้พี่น้องประชาชนเชื่อมั่นไว้ใจถ้าหากอยากจะเป็นสสในพื้นที่ อันนี้หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย